มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ให้ A และ B เป็นเหตุการณ์ใดๆนะครับ โดยที่ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหก ความน่าจะเป็นของ A ลบ B นะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง และความน่าจะเป็นของ A union B นะครับ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ให้เราหาตัวนี้นะครับ ตัว B อ่ะทีนี้เรามาลองเขียนทดเล่นๆก่อนนะครับ อ่ะเขียนทดไว้นะครับ จาก P ของ A union B เท่ากับ พี เอ บวก พี บี ครับ ลบด้วย P A intersect B ถ้าเราไล่ทีละตัวนะครับ ตัว พี เอ union B เนี่ยเป็นตัวเราทราบอยู่แล้วนะครับ พี เอ นี้เราก็ทราบ ส่วนเจ้า พี บี ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ P ของ A intersect B ตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราหาค่าตรงนี้ได้ หาค่านี้ได้เราก็จะมาหา พี บี ได้นะครับ เนื่องจากในโจทย์นะครับเขาให้ตัว P ของ A ลบ B มานะครับ ครับ จาก P ของ A intersect B นะครับ เท่ากับ พี เอ ลบ พี บี ลบ A ขอโทษนะครับ P ของ A ลบ B นี่เนื่องจากเราทราบค่าของ พี เอ แล้วนะครับ คือ ศูนย์จุดหก นะครับ และก็ P ของ A ลบ B เราก็ทราบแล้วนะครับ คือ ศูนย์จุดสอง เราก็จะได้ว่า P ของ A intersect B นะครับ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมื่อเราได้ค่าของ P A intersect B แล้วนะครับ เราก็จะนำมาแทนตรงนี้นะครับ เพื่อจะหาค่าของ พี บี ครับ และจาก P A union B ตรงนี้นะครับ ลอกจากบรรทัดข้างบนมาเลย เท่ากับ พี เอ บวก พี บี ลบ P A intersect B ครับ P A union B นะครับ เราทราบแล้วว่ามันคือ ศูนย์จุดแปด ส่วน P A ของเราก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับ P B นี่คือสิ่งที่เราต้องการหาเนาะ อ่ะ ลบด้วย P A intersect B ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เราแก้สมการเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ว่า P B ของเราเนี่ย จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก นั่นเอง มาดูตัวอย่างข้อถัดมานะครับ กำหนดให้ A และ B เป็นเหตุการณ์นะครับ โดยที่ P A เท่ากับ ศูนย์จุดหก P ของ B complement เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ P A ลบ B เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ทีนี้เรามาหาเจ้าตัวนี้นะครับ P ของ A complement intersect กับ B complement ทีนี้เรามาพิจารณาตัวนี้ก่อนครับ พิจารณาตัว A complement นะครับ intersect กับ B complement จากสมบัติของการดำเนินการของเซตนะครับ มันก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของ A union B ทั้งหมด complement ได้นะครับ ดังนั้น P ของ A complement intersect B complement เนี่ย จะเท่ากับ P ของ A union B ทั้งหมด complement อ่ะ เราทราบอยู่แล้วนะครับว่า ไอ้เจ้า P ของ A union B ทั้งหมด complement เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย P ของ A union B อ่า นะครับ แสดงว่าเดี๋ยวถ้าเราหาค่าของ P A union B ได้ เราก็จะหาค่าของ P A union B ทั้งหมด complement ได้ เหมือนเดิมเลยครับ เรามาหา P A union B กันก่อน P A union B นะครับ เท่ากับ P A บวก P B ลบด้วย P A intersect B ในโจทย์เขาบอกมาแล้วนะครับว่า P A ของเราเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดหก นะครับ ดังนั้นเราก็แทนค่าไปได้เลย ส่วนตัว P B นะครับ เขาไม่ได้บอกมา แต่ในโจทย์เขาบอกเราอ้อมๆมานะครับ เขาบอกก็คือตัว P B complement เนี่ย B complement มันเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ดังนั้นตัว P B ของเราเนี่ยก็เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดสี่ ก็คือ ศูนย์จุดหก นั่นเอง อ่ะ เหมือนเดิมเลยครับ อ่ะ จากข้อที่แล้วตรงนี้ เราต้องการหา P ของ A intersect B ซึ่ง P ของ A intersect B นะครับ ถ้าเราเขียนใหม่ มันเกิดจากการที่เรานำ P ของ A นะครับ ลบด้วย P ของ A ลบ B อ่ะ ซึ่งในโจทย์เขาให้ค่า P ของ A ลบ B มาแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็แทนค่าไป ตรงนี้ก็ได้เป็น P A union B นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ลบด้วย วงเล็บของ P A ตรงนี้ครับ P ก็คือ ศูนย์จุดหก อ่ะ ส่วน P ของ A ลบ B มันคือ ศูนย์จุดสอง อ่ะ เราจะได้ว่า P A union B นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ลบ ตรงนี้ ศูนย์จุดหก นะครับ ลบ ศูนย์จุดสอง ก็ได้ ศูนย์จุดสี่ ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสอง ลบ ศูนย์จุดสี่ จะได้ว่า P ของ A union B นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด แต่เราต้องการหาค่าของ P A union B เพื่อไปคำนวณหาค่าของตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ P ของ A complement intersect B complement ดังนั้นนะครับ P ของ A complement intersect กับ B complement เนี่ย จะเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดแปด นะ ซึ่งมันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่ะ เป็นคำตอบของข้อนี้ มาดูตัวอย่างถัดมานะครับ เขาบอกว่าการพยากรณ์อากาศของวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือ สอง วัน ถ้าความน่าจะเป็นในการ ขอโทษนะครับ ความน่าจะเป็นที่ฝนจะตกในวันนี้นะครับ เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้ไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ ขีดเส้นใต้ ฝนจะตกในวันนี้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้ให้เราเป็น พี เอ ก็ได้นะครับ และความน่าจะเป็นที่ฝนไม่ตกวันพรุ่งนี้เป็น ศูนย์จุดห้า ตรงนี้เขียนฝนไม่ตกเนาะ ฝนไม่ตกเราให้เป็น P ของ B complement แล้วกันเนาะ เพราะใช้คำว่าไม่ แล้วเขาบอกว่าความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นอย่างน้อยหนึ่งวันที่ฝนไม่ตก อย่างน้อยหนึ่งวันที่ฝนไม่ตก ตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็คือ P ของ A complement union กับ B complement และโจทย์ให้หาก็คือความน่าจะเป็นอย่างน้อยหนึ่งวันที่ฝนตก ตรงนี้อย่างน้อยหนึ่งวันที่ฝนตกก็คือหาความน่าจะเป็นของ A union B นั่นเองนะครับ อ่า อ่ะ ลองทดเล่นอีกครั้งก็ได้นะครับ ถ้าใครยังจำสูตรไม่ได้เนาะ ไอ้เจ้า P ของ A union B เนี่ย นะครับ ถ้าเราต้องการจะหาเราต้องรู้ค่าของ พี เอ รู้ค่าของ พี บี นะครับ แล้วก็รู้ค่าของ P A intersect B อ่ะ ทีนี้มาเช็คกันหน่อยว่าเรารู้ค่าอะไรแล้วบ้าง อ่ะ ค่าของ B เรารู้แล้วไหม รู้แล้วใช่ไหมครับ ของ พี อี เหมือนจะรู้นะใช่ไหม เหมือนจะรู้ เพราะว่าเขาบอกว่า อ่า ฝนไม่ตกในวันพรุ่งนี้เนี่ย เป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ แสดงว่า พี บี ของเราเนี่ย ก็เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดห้า เขียนทดไว้เนาะ พี บี จะเท่ากับ หนึ่ง ลบ P ของ B complement อ่า เท่ากับ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า เราก็ได้มาแล้วนะครับว่า พี บี ของเราเนี่ย เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ต่อไปเจ้า P A intersect B เนี่ย เราไม่ทราบ ถูกต้องไหมครับ เราไม่ทราบ แต่เขาให้อะไรมา เพิ่มที่เรายังไม่ใช้ก็คือตัวนี้ P ของ A complement union กับ B complement อ่ะ ถ้าเรามาพิจารณาดีๆนะครับ โอ้ย อ่ะ เรามาพิจารณาดีๆ นี่ครับวิธีทำแล้ว อ่ะ พิจารณาไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ A complement union กับ B complement นะ ซึ่งตรงนี้มันเท่ากับ A intersect B ใช่ไหมครับ ทั้งหมด complement ดังนั้นตัว P ของ A complement union กับ B complement เนี่ย ก็จะเท่ากับ P ของ A intersect B ทั้งหมด complement เนาะอ่ะซึ่งนี้เขาบอกมาแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก เออ แต่สิ่งที่เราต้องการหาคือตัวนี้ไหม ไม่ใช่เนาะ เราต้องการหาแค่ว่า P ของ A intersect B เฉยๆ เป็นเท่าไหร่ <coughs> P ของ A intersect B ก็เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย P ของ A intersect B ทั้งหมด complement อ่ะซึ่งตัวนี้เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่ามันคือ ศูนย์จุดหก เราก็จะได้ว่า P ของ A intersect B ก็เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดหก มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ พอเรารู้ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถหาค่าของ พี เอ union B ได้ อ่ะ พี เอ union B เท่ากับ พี เอ บวก พี บี ลบ พี เอ intersect B เราจะได้ว่า พี เอ union B นะครับ จะมีค่าเท่ากับ พี เอ ของเราก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ใส่ ศูนย์จุดเจ็ด พี บี คือ ศูนย์จุดห้า และ P ของ A intersect B คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เมื่อเราคำนวณแล้วนะ เราก็จะได้ว่า พี เอ union B เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด งั้นสรุปคำตอบสักหน่อยครับ ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็น ที่มีฝนนะครับ อ่า ขอโทษ ที่มีอย่างน้อยหนึ่งวัน ที่ฝนตกนะครับ เป็น ศูนย์จุดแปด เรียบร้อยเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ